ดูบนหัวเก่งบ้างนะ ลมโคตรแรง โกเบจ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะ ตัวนี้มันเป็นดินทรายเนี่ยมันเป็นดินทรายแน่ๆที่เราเคยมาขุดกันเมื่อ 4-5 ปีก่อนมั้ง เอา MO มาขุดอะ3ไอ ที่สำหรับรุ่น8ของเรานะฮะตัว MO มาขุดเมื่อ30 ปีก่อนที่วิ่งงานกลางคืนด้วยนะที่นี่แหละครับที่นี่แหละแต่เป็นโซนนู้นตอนนี้เป็น Fishing Park ไปละนะฮะ เป็นดินแน่นๆนะเป็นดินทรายดินปนทรายแน่นๆนะฮะ ฟันนี่ให้อาทิตย์เดียวนะครับ เกลี้ยงนะฮะไม่เหลือ เป็นลูกลังปนทรายปนดินของเขานะ ให้อาทิตย์เดียว ฟันใหม่ๆเลยอาทิตย์เดียว หมดนะไม่เหลือ ดู ทู่ละมา2 วันเองจากฟันมีคือกลางๆนี่2 วันเกลี้ยง เป็นดินปนทรายแล้วก็แน่นนะมันแน่น มันก็เหมือนเวลาเราตักไปทีก็เอากระดาษทรายถูทีครับ ทู่เลย เดี๋ยวดูความแน่นนะ ตื้อเลยพอฟันทู่ก็ยิ่งตื้อเข้าไปใหญ่นะ โกเบเต็มไม่ยังเต็มไม่ยัง จ้าจานเปียก เต็มเปียก คันนี้ยังครับผม ริมน้ำเลยวันนี้ ไอ้ดินแบบนี้ถ้าเกิดเอาไปบดอัดโอ้โหคงแน่นดีจังครับผมแต่ถ้าเกิดโดนน้ำก็น่าจะเละๆเลยแหละ เละๆหลมๆ อ้อเยาะ เรียบร้อย งานเร่ง ดูโกเบ ความเร็วนี่เหนือชั้นก็เยอะถึงว่านะครับผม รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เทคโนโลยีก็ต่างกันแน่นอน เยอะ <laughs> ห่างกันเยอะความเร็ว เกือบจะ2 ต่อ 1นะโกเบตัก2 KOMATSU 1เนี่ย ความแตกต่างของเทคโนโลยีฮะ สองรุ่นในห่างกันเป็น10 ปีเลยครับ รุ่น7กับโกเบรุ่น10นะ บวกลบกัน10 ปีแล้วครับ8 ปี10 ปีนะ โอ้โห สุดยอดเต็มเปี้ย มาดูหน้างานนะครับ อยู่กันเป็นดงเลย นี่เรามาเช้าจัดเลยนะเมื่อเช้ามารอครับมันที่มันมา อัดกันนี่มารอแรมครับ รอแบ็คโฮ313ย้ายมานี่นะฮะ รอแบ็คโฮย้ายมาทำแรมมันลงไม่ได้ครับโคนแต่งทำแรมเอาดินมาลง เราลงไปแล้วนะฮะที่ดินขาวเราตักมาเราเรียบร้อยละรอบนี้เป็นหน้าดินฮะ ที่ขับขันอย่างเงี้ยผมพอเรา ไม่ต้องโชว์ลีลาอ่อนก็ได้นะ นี่คือพอปุ๊บ อ่อนเอาแค่ตูดเข้ามาแนวมันได้ปุ๊บพอล็อกกันครับ ม้วนเข้ามาตรงเลยทำเวลาครับเพราะมันเป็นถนนหมู่บ้านที่แคบ อย่าไปลีลาครับ <laughs> ขวางถนนเขา ถ้าเกิดทีเดียวมันผ่านเลยก็โอเคครับ ถ้ามันยึกยักยึกยักมานี่โอ้โหรบกวนชาวบ้านเขา ตัวนี้ก็เป็น FM2P นะ380 แรงม้า พอใกล้ถึงหน้างานก็ทีก็ ปลดล็อกครับ ปลดล็อกนี่เราก็เลี้ยงเหลี่ยมได้ละเลี้ยงได้ละ เสียงเขานี่กระหึ่มเลยนะ38บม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  ดุเดือดจริงๆเสียงเขา โอเคให้เลย จอดแนวนี้หล่อจริง เสียของแล้วหนึ่งนี่โดนมาแล้วครับหนึ่ง โดนหินร่วงใส่ฮะ หินจากแท่นแบ็คโฮนะฮะ พอเราจอดเทียบแบ็คโฮแท่นแบ็คโฮอยู่สูงนะครับ อยู่เนี่ยแบ็คโฮก็ตักใส่ตักใส่แล้วเวลาหินมันร่วงจากแท่นมาอย่างเงี้ย เราพอออกตัวก็เรามองไม่เห็นแล้วครับ ออกตัวก็กรึบเรียบร้อย รอเคลมฮะ หน้าดินสวยๆ เดี๋ยวจบไซต์งานนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งยางมะตอยต่อแล้วนะครับนี่มหกรรม มาแล้วยางมะตอย ทำถนน อ้าว เราจะอัดแนวนู้นก่อนนะฮะ อัดแนวนู้นให้เต็มก่อน คิวท้ายๆมาเทง่ายๆฮะ มาคิวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นวิกเตอร์นะ FM2P 300 เอ้ย 2P FM1A นะฮะ344แรงม้านะครับ เป็นโฉม MY22 ครับตัว Anniversary รอบนี้แทงซ้ายครับผม คนขับรถจะรู้ดีว่าแทงซ้ายนี่คือมันจะยากหน่อยครับ แทงซ้ายมันจะยากหน่อยเพราะเรามองไม่เห็นจำกัดด้วยมุมอับสายตาเยอะครับ ถ้าแทงขวาเราพอชะโงกมาดูได้ไงฝั่งขวาเราเห็นนะแต่ฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยยิ่งแทง90แบบนี้นี่ไม่ได้เลยไม่เห็นเลย ก็ต้องใช้ประสบการณ์กะเอาครับ เนี่ยตั้งลำอย่างเงี้ยเรายังพอเห็นนะยังพอมองเห็นอยู่นะ ยังพอมองเห็นอยู่กระจกยังมองเห็นตัวลูกอยู่แต่พอเดี๋ยวมันไปสักระยะหนึ่งนะฮะกระจกเราจะมองไม่เห็นท้ายตัวลูกละ แต่เราก็พอกะได้ครับด้วยประสบการณ์นะพอกะได้ แต่มันก็จะไม่เป๊ะนะฮะเพราะเรามองไม่เห็นโดยใช้การกะอย่างเดียวถ้าแทงซ้ายนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูจังหวะเนี่ยออนเข้ามาเลยนะครับ มันบังคับด้วยเรื่องของหน้าถนนมันแคบนะฮะ เราไม่สามารถวาดวงให้มันล็อกหางแล้วต่อกันมาได้มัน ขืนรถเกินไปฮะ อึ๊บ อึ๊บ นะจังหวะนี้ครับจังหวะรถ45อย่างนี้นี่คือมองไม่เห็นท้ายตัวลูกแล้วนะครับมองไม่เห็นละ มองไม่เห็นละ เดี๋ยวครับจะพยายามแบบ บิดตั้งลำมาให้เห็นตัวลูกทั้งหมดก่อน พอเห็นหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งลำหรือจะถอยเลยก็อีกกรณีหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่ง ไม่ล็อกเลยเว้ยไม่ล็อกเลยเว้ย ตอนนี้เห็นแล้วครับ คนขับจะเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเขารถมาขนานกันละแม่ลูก เห็นซ้ายขวาก็เลี้ยงได้แล้วครับจะเลี้ยงก็ได้หรือจะล็อกก็ได้นะฮะ เลี้ยงไม่ได้จังหวะ ชิดกับคันนู้นมากเกินไปนะวาดหัวไม่ได้ มือต้องไวครับ เลี้ยงหาง แรกๆมีคนถามเยอะมันยากมันยากนะครับล็อกหางเลี้ยงหางแต่ถ้าเกิดพอเราทำบ่อยๆจนเราเกิดความเคยชินนะครับ เราจะแทบไม่ต้องคิดละมือมันจะไปสายตากับมือมันจะไปโดยอัตโนมัตินะฮะ มันจะไปโดยอัตโนมัตินะฮะ เราแทบไม่ต้องคิดอะไรกับเขาเลยนะฮะ แรกๆต้องคิดเอ้ยไปซ้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายครับ อ่อนยาวๆครับไม่ต้องล็อกเลย อย่างนี้ไปได้หมดครับจะซ้ายขวา ยิ่งลงเนินแบบนี้ยิ่งง่ายครับผม ง่ายแบบไหนคือลูกก็จะไม่พับลูกก็จะ ดึงแม่ไปนะฮะ แต่ก็จะ ยากหน่อยตอนจังหวะที่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะแม่มาอยู่คามองเงี้ย มันจะควบคุมถ้าเกิดเราตั้งลำเงี้ยนะเราตั้งลำไม่ดีก็ พาลูกพับเลยเพราะว่า จังหวะพอ หน้าแม่เชิดตรงเนี้ย ล้อหน้าเราจะบังคับไม่ได้ล้อมันจะถลายลงมาพอถลายลงมาแล้วมันจะควบคุมตัวลูกไม่ได้ครับ เพราะเราต้องใช้ตัวแม่เนี่ยเป็นตัวบังคับล้อวงเดือนนะฮะ ยิ่งเกิดเป็นแบบเป็นแรมยาวๆลงเนินยาวๆนี่นะการถอยนี่คือ จะลำบากเลยถ้าเกิดคนไม่มีประสบการณ์นี่คือจะใช้เบรกเท้า ช่วยหนักๆนะฮะพอใช้เบรกเท้าหนักปุ๊บล้อหน้าล็อก ถ้าเป็นเนินแรมยาวอย่างนี้นะถอยหลังนี่นะ มันจะล็อก เทคนิคคือการถอยยาวๆงั้นนะถอยยาวให้ดึงเบรกมือตัวลูกไว้เลย สำหรับผมส่วนตัวผมดึงเบรกมือตัวลูกไว้ดึงเบรกมือตัวลูกไว้ให้ลูก มีเฉื่อยให้ลูกเฉื่อยให้ลูกมันล็อก แล้วให้แม่เราเนี่ยแม่เราดึงช็อปเบรกเพื่อให้ล้อหน้าเราเนี่ยสามารถ control ได้ครับ ถ้าเราใช้เบรกเท้าอย่างเงี้ยใช้เบรกเท้าปุ๊บมันล็อกหมดครับทั้งหมด22ล้อพอมันล็อกหมดล้อหน้าก็ควบคุมไม่ได้ อันนี้พูดถึงว่าจังหวะถ้าเกิดเป็นเนินเงี้ยนะ เป็นเนินยิ่งเป็นเนินแบบเป็นเนินแบบลูกรังเงี้ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย เวลาถอยปุ๊บล้อมันจะล็อกแล้วมันจะลากลูกมันหนักมันจะลากแม่ลงไป เทคนิคก็คือใช้เวลาถอยเงี้ย ดึงเบรกตัวลูกไว้ใช้เบรกตัวลูกตัวแม่ ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็ ดึง เบรกเสริมเบรกไอเสียไว้ดึงช็อปเบรกไว้ นะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลย ช่วยในการ control นะฮะ พอเรา control ได้ปุ๊บ control ได้ปุ๊บเหลี่ยมอะไรมันตรงถูกต้องก็ ถอยยิงยาวเข้าไปเลย โอ้ เรียบร้อย จบอีกหนึ่งภารกิจครับ โชว์ตัวคนขับนะครับผม เสียป้อเสียป้อนะฮะ